สื่อได้หมดเลยนะ
ครับถ้าจะให้ดีนะครับ
เป็นนี้จริงๆ
การร่างเส้นบนที่เราจะทำเคสโทรศัพท์นะครับเราจะ paint บนเคสโทรศัพท์ใช้เมจิกนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับพวกเรามากกว่านะครับ หาที่มันมาใหม่ๆนะเส้นมันจะได้ดำๆนะครับผมจะลองดูนะครับอันนี้ของผมก็ใช้มานานละนะครับก็จะลองดูไอ้นี่จะหาง่ายกว่าจะถูกกว่าด้วยนะครับจะถูกกว่าไอ้นี่ นะครับ แต่ว่าเส้นเขาจะโตนิดนึงนะครับแต่ก็ยังพอได้อยู่ลองเขียนดูนะครับในแบบเนี่ยเราก็เลือกที่ปากแหลมๆลองดูนะครับว่าจะได้ไหม
จากที่เห็นท่าที
ค่อยเขียนนะครับ
เหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ติดแฮชแท็กทีมท่าทีมกันชุดใหญ่พร้อมกับเห็นด้วยที่ต้องออกมาจัดการจริงกับพวกเซียนคีย์บอร์ดเหล่านี้อย่างที่บอกกันไว้บางทีเนี่ยเขาสนุกสนานนะบนโลกออนไลน์แต่สุดท้ายก็จะไปเดียวดายเป็นหน้าเป็นหลังไม่มีเพื่อนไม่มีญาติพี่น้องไม่มีพ่อแม่พาไปขึ้นศาลสุดท้ายก็ยกมือไหว้ขอกระเช้าผลไม้แล้วก็บอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการดังนั้นฝากเอาไว้ด้วยสำหรับบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดต่างๆทั้งหลายคุณจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็จริงแต่การที่จะไปคอมเมนต์ด่าใครมันไม่สามารถทำได้เพราะระวังเขาจะฟ้องกลับนะครับ คุณจินก็เป็นทายาทตลาดยิ่งเจริญไงแต่แถวสายไหมเนี่ยตลาดใหญ่โตจำได้นะอยู่แถวนั้นแหละนะครับถ้านี่จริงๆถ้าเป็นเรานะเราจะไม่ยุ่งเลยเพราะเรากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาชีวิตให้คุณจินนะกับคนอื่นก็อย่าไปคอมเมนต์ด่าเขามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับไปที่ข่าวบันเทิงต่างประเทศกันหน่อยครับคุณผู้ชมกับภาพยนตร์เรื่องสายลับงานภาค
ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับมันจะเขียนง่าย นะครับเส้นจะเขียนง่ายกว่าที่เราจะนะครับ คือถ้าปากกามันเส้น ที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยเส้นเขาก็จะสีดำกว่านี้นะครับเวลาระบายสีก็ง่ายกว่า นะครับลองดูนะครับ ลองใช้ไอ้ เมจิกแบบนี้ดูนะครับ
โดยทางด้านของแมทรีฟผู้กำกับภาพยนตร์ได้กล่าวขอบคุณทุกคนสำหรับแรง